สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถนายแบบนะครับ เสี่ยจืด อยู่ที่สุรินทร์สมบูรณ์ดีครับ วันนี้เรามาวิ่งหินพอดีปกติเด็กน้อยตัวดำวิ่งนะครับแต่ว่า ช่วงบ่ายเขาจะไปทำธุระผมก็เลยมาขับแทนช่วงบ่าย แต่ยังไม่ถึงเวลานะครับให้เด็กน้อยขับรอก่อน ฝั่งนี้จะเป็น รถปูนนะครับ นายแบบชวนมานั่งบนรถเนี่ยอู้แอร์เย็น เย็นของเขาจริงๆแหละ นี่ครับ มาแล้วเสี่ยจืด ดูดูรอยยิ้ม ดูรอยยิ้ม หล่อครับ รถก็หล่อคนก็หล่อ <laughs> จะไปวัดเหรอ
ครับ
จะไปวัดเหรอ
นั่นแหละนี่แหละ
อันนี้อันนี้อะไร เหมือนไอ้นี่คนแก่เนาะ ไอ้ที่ค้ำเดินคนแก่เอาแบบนี้เลยไหม
เฮ้ยผม
มันจะได้ไปเร็วๆ เวลาทิศแก่นะ
เอ๊ะ เอาสิ
เอาไหม ฮะ
เฮ้ยวงไง
นี่ลือ
ไอ้โพนั่นนะตัวไหน
ๆฮะ
ไอ้โพนั่นนะตัวไหน
รถเสี่ยจืดจะตักยากนะครับเป็นรถคอกไมคโครต้องหิ้วสูงๆใช่ไหม
อืม
หรือเข้าจากข้างหลัง
คิวสูงๆเลย
หิ้วสูงเลยนะ
คิวสูงยี่กระบะมันไปหมดเลยไหมสีกระบะ
โอ้ บอก นึกว่าแต่เข้าข้างหลัง
ไม่เหมือนพี่หรอเข้าข้างหลัง
ไปไปดูหน้างานครับไปฟังเสียงลั่นๆของเสี่ยจืดหน่อย
ไม่ดัน
<laughs> แปรดแปรดเมื่อเช้าเกือบร้องไห้ครับ ทางโหดจัดครับว่า อู้ไฟเลี้ยวอะไรซิ่งเถอะวะ โอ้
ไอ้ดูไม่ถึง
โหดจวดอะ
แล้ว
ดูการสับเกียร์ของนายแบบนะครับ
ไปวง
พลิ้วพลิ้ว ดูดู สายลั่นครับ โอ้ จวดเลยเลย เออ
ดูล่ะ
พลั่ว
เบจิง เบเบจิงตู
เกย
เบจิงโตหลาเบจิงไปให้ไว้เถอะ
เน่หรือ ก็เบิ้งสไตล์มองขับรถฮะเนาะ
ไอ้ไม่ อันมึงยิงรถเก๋มึงยิงให้บ่
ฮะแอร์เย็นเลยแอร์เย็นจริงนะ
ยินเบิร์ก็ไม่ยิน
อ๋อพี่ขึ้นมาเหงื่อนี่แห้งหมดแล้ว
เมื่อกี้พี่ร้องไห้พี่ขับไปโคเนาะ
ลืมเปิด เอ ซี โอ้เซ็งเลยขึ้นตอนปิดกระจกนะยังไม่ได้เปิด
ร้อนครับ
เอ ซี เลยเห็นไหมที่หยุดไหนเดี๋ยววะ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูที่เทหน่อย เขาว่าโหด เดี๋ยวเราจะรีรีวิวเบรกพร้อมเลยครับ ลองเบรกใหม่นี่โหนิ่มมากเลยหัวโยกเลยเบรกที่หัวโยกเลย <laughs> ใช่ไหม คอยดูนะพี่น้องคอยดูนะ
เฮ้ยโว้ย
นี่ มีเสียงด้วย เอาสามโยกโยกไปสามชาดิ หัวโยกนะ เสี่ยจืดบอกเอาอยู่ครับ โอ้ยเท่อะโอ้ยถูกใจเขา โอ้ยถูกใจเขา
ทำไมนะจงไปอ่ะจงไปมองเลยอยู่แรง
เอ้ย สายลั่นดูไว้ครับเนี่ยครับ สุดยอดเสี่ยจืดโอ้ติดเบรกมาใหม่นี่แรงเลยเยอะ ทำมันตะเลิบเลยอะตะเลิบใส่เกียร์โยกคือ ไปดูที่เทต่อ ถึงหน้างานโหดๆแล้วครับ เอาไม่อยู่หรอกเสี่ยจืดสับสองเลยทิศ
สองก็
<laughs> อู้
นี่รถเรียนตะชมเลยเนาะ
อย่าเหยียบแรงความร้อนมันขึ้น
ถึงแล้ว
ไอ้ยา
นู้นน่ะดูทางนู้นน่ะโอ้
<laughs> แรงเลยลือเฮ้ยอาย
ตากก็ไม่ ถ้าเหมือนเมื่อเช้าเลยตกเลย
ฮะ
เมื่อเช้ามันฝนตก
เมื่อเช้ามันมันน่วมใช่ไหม
ฝนตก
โอ้ มันก็จะโยกโยกหน่อยครับ กี่กิโลนะกิโลเท่าไหร่นะ
โลครึ่งอ่ะพันห้าร้อยอ่ะ
หินคลุกโลครึ่ง ตอนนี้เสี่ยจืดวิ่งเกียร์สามนะครับใช่ไหมเกียร์เกียร์หนึ่ง
เดี๋ยว
<laughs> ดูฟังเสียงลากว่ะโอ้ ลากอะไรเลย
มันไม่ไปเรามันต้มไม่ได้เรา
สองเลย
ขาดใจท่ะ
ลองดูก่อนทางมันอยู่แล้ว
ไม่ได้หรอก
ฮะ เห็นไหมรถไอมีมันจำง่ายมันมีลายเอกลักษณ์ของมันเลยเห็นไหม รถใครขโมยดินไปขายรู้เลย
รถที่จอก็รู้นี่ ยางมันจะโลดข้างหนึ่ง
บอ ไม่มีลายเหรอ โอ้
สองให้ไหม ไม่มีเลย
ฮะ
ไม่ได้มัน
อยู่ไหมนี่
ไม่อยู่
ฮึบอู้อู้ ใจ ใจอยู่ตะตุ่มเลย
ลากกับรุดอ่ะ
ฮะโอ้โห
ดูนะ
รถเสียจืดนะครับจะเป็นข้อเกษตรนะครับเนี่ย ตรงนี้แหละทิศ ถ้ามีรถสวนมางามเลย ฮะ อู้
ได้เพราะว่า
อู้
ได้คืน
อู้ ฮะ
นี่ได้แน่นี่
เขาสูบไปไหน
เรียงนี่ตัวรู้ว่านี่
โอ้เด็กน้อยตัวดำ คิวแรกครับไปแล้วครับ ยังไม่ถึงเวลา ดูอ่ะใส่หินดูใส่เยอะแท้ หินนะไม่ใช่ดิน
ก้าวตักครับ
ของพี่ใส่ไม่รู้กี่ตัก ไอ้มินมาใส่
ก็พี่ตักเองก็ตักอ่อนๆน่ะ
ไอ้มิน ไอ้มินมาใส่อีกสอง โหดบ่ล่ะ เอาทิศสู้เขา ทิศ ทิศ สู้เขา โอ้โอ้ ทำเป็นเล่นนะอยู่จริงๆนะ
อยู่ก็อยู่อ่ะอยู่ก็เท
แต่อยู่พี่ แต่อยู่พี่ร้องไห้เลยพี่พี่ช่วยไม่ได้ดิ
อยู่เทเลยแหละ
หินนะเว้ยไม่ใช่ดิน
เอาเทเลยแหละถ้าแกบอกเงี้ยเนาะบอกจะใส่เยอะจมอีก จมล็อกเขาอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ทำเป็นเล่นนี่อยู่เฉยเลยเนาะ
เล่นยังไงตัวจำเป็นแล้ว
เมื่อเช้าถึกฝนเมื่อเช้ามันโดนฝนใช่ไหม
เออโดนตัว
อืม
มันเป็นดินทรายทรายมันฟู
งานนี้เสี่ยจืดมีเสียว
ส่วน
โอ้
สองมันไปไม่ไหวหรอกมัน
ถ้าเราที่เรา เราเทหินปุ๊บถ้าเขามาวิ่งทางเรามันจะไม่เสียบ่
ไม่เขาให้หยุด
อ๋อทำมาถึงตรงนี้ใช่ไหม
อืมเขาจะหยุดเขาหยุดให้เขาพูดกันแล้ว
อ๋อ ก็จะมีทีมงานวิ่งดินนะครับ ถ้าเขาถ้าถ้าเราทำปุ๊บแล้วเขามาวิ่งทางเราไม่ผ่านเลยเนาะ
ไม่ผ่านหรอกหยุดก่อนเขาถึงจะให้
ไม่ผ่านหรอก มันก็บวมหมดแหละ
เขา
นี่ก็จะมีบ่อดินข้างในนะครับ
ช่างช่างบอกแล้วมั้ง
ใช่ไหม
ช่างก็บอก
อืม
หรือว่าพิทิศนี่แหละมาเมื่อเช้าเลย
อ๋อ โน เขาวิ่งสองคันเองนะทิศ
สองขา เดี๋ยวพวกเราออกไปหมดเขาก็ออกไปตาม
บ่ ไม่งั้นมันออกกันเขาดูเหมือนกัน
รู้แล้วเนาะมันจบ
ถลบกันนี่เรียบร้อยเลยเนาะ
เรียบร้อยเลยแล้ว
มีน้ำด้วย โอ้แต่รถที่จืดแรงจริงๆเหรอ
แรงมาก
ฮะ
แรงมาก
แต่ใจอยู่ตะตุ่มเลยนะกลัวอายกลัวเสียหน้า
ไม่กล้ายกคันเร่งเลยอ่ะ
เคยอยู่กันเล็กเลย
เห็นกล้องเราไม่กล้ายกคันเร่งเลย
นี่จะเป็นโอ้รถบดใหม่ครับซันนี่ของจังหวัดสุรินทร์คันแรกใช่ไหมนี่
มือจะปวดอ่ะ
ในห้างบอกคันแรกครับ
รู้ ในห้างบอกนะ
อืมคันแรกของจังหวัดสุรินทร์นะซันนี่นี่ โอ้ ทักทายทักทาย ป๋าชมหน่อย โห
นู่นเมฆมันได้เทที่หนึ่ง
ใครนะ
เมฆมันได้เทที่หนึ่งถึงน้องตัวดำเลย
ตรงไหนหนืด
ตรงนั้นเลยแฉะน้ำจน
บอ
อืม
รอมันช้าไม่เท่าไหร่หรอกถึงหน้างานเทหนืดเทกองเดียวก็ได้ตัว
สิ่งอื่นผม
ถึงที่เทแล้วสิงืดบอ
ตักอยู่ตรงนี้เอง
อืม
เอ้าแต่ชมใส่อันนั้นไปตรงไหน
อะไร
ใส่ใบไม้มีเห็นไหม ถ้าจะโกงใบไม้ไหม
นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้วนี่
ถึงหรือยัง
ถึงนี่นี่ไง
ใส่ตรงไหน
นี่ไง
มันบาง ทางนั้นมันบางเลย
พอ
ชี้พื้นบนไหน
นี่ครับมาดูรถหล่อร้านหินหน่อย มันก็จะโยกงึกงักงึกงักงึกงัก โอ้เท่ว่ะโอ้เท่ว่ะโอ้เท่จัดเลยพี่น้องเออ โอ้โห โอ้ เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้ขี่รถร่านหิน โอ้ โอ้ สุดยอด โอ้โห สุดยอดมากครับ แจมเลย มีแต่คนฝีมือเลยครับ
เดี๋ยวนี้ให้เขาก่อน
ให้ใคร
ไปชม
ไป
ชมอันนี้ประบ้านบอก ครับ ครับครับ
ผมว่าใจใกล้ได้บ้านเลย
เนี่ยมันเคยรู้เราไปตัวอยู่ตัวคนกรีด
อยู่ในคอนกรีตเนี่ย
ครับ
อ่ะ สวัสดีจ้ะ
เด้าตั้งไหนก็บ่รู้ ไป
เรียบร้อยดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บเย้